คนละร้อยห้าสิบบาท ลงกี่คันก็ได้นะครับ วันนี้นะคิดมาที่นะครับ หลังตลาดปองพลนะครับผม เป็นบ่อลุงหวานนะครับ หรือว่าอ่า บ่อ อ่ามันมีมันมีสองเจ้านะ บ่อลุงนิดกับบ่อลุงหวานนะ มันเป็นเขาแบ่งคนละครึ่งนะครับ นี่ นี่ครับบ่อกว้างนะครับ เป็นน่าจะเป็นร้อยไร่นะ อ้าวนี่นะครับ เราได้หมายนี้นะครับผม เพราะว่า ข้างนอกมันเต็มแล้ว เลยเข้ามาข้างในนะ เรามีรถซาเล้งนะครับ นี่นะครับ ลุงเอารถซาเล้งมาส่งนะฮะ ใครมานะไม่ต้องกลัวนะครับ รถจอดด้านนอกนะมีรถซาเล้งบริการนะ บริการฟรีนะครับ ลุงอ่ะ ได้ปลาเยอะ เดี๋ยวแกก็มาค่อยขนนะครับ นี่นะครับร่มทั้งวันแน่นอนครับ โอ้โหนะครับ เราจะอยู่กันตรงนี้นะครับผม นี่นะคิดยังไม่ได้เตรียมเบ็ดเลยนะเนี่ย โอ้โหนะฮะ อ่า เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผม นี่นะครับ สวยๆนะครับบ่อลุงหวานนะครับผม ใครอยากได้พิกัดทักมาหานะคิดเลย เอานะครับผม หมายแรกของเรานะครับ หมายสุดท้ายแล้ว เอ้า คันสุดท้ายแล้วครับ หมายแรกนะครับผม ลงน้ำไปแล้วนะ อ่า เดี๋ยวก็รอชมกันได้เลยนะครับผม เอา โอ้โห เสียงลอกออกแล้วนะครับผม เสียงลอกออกแล้วนะครับ ครับ มาคิดหมายแรกของเรานะครับ กินแล้วนะครับผม สับเข้าให้นะครับ นี่แน่นะครับผม บอลุงหวานนะครับผม ก็หลังตลาดปองพลนะครับ ฉะเชิงเทรานะครับผม ตัวนี้น่าเสียดายมากนะครับผม หลุดนะครับ ตัวแรกของนักคิดหลุด โอ้โห น่าเสียดายมากเลยนะครับผม ไม่รู้ไปหลุดอีท่าไหนนะ เพราะว่าเม็ดโฟมก็ ยังยังไม่แตกนะ ผมยังงงเลยนะฮะ แต่ว่าตอนที่เราวัดนะก็ตึงมือนะครับเยอะตั้งนานอยู่นะแล้วก็มาหลุด
หลุดเฉยๆครับผมเม็ดโฟมยังติดอยู่เลยนะมันหลุดเฉยๆขอไม่ง้างนะครับผม
ไม่เป็นไรนะครับผม ลุ้นหมายต่อไปนะครับ ดูเสียงลอกดังแล้วครับผม ตัวที่สองของเรามาแล้วนะครับผม ไปแล้วนะครับปรี๊ดปรี๊ด นี่นะครับ ลอกวิ่ง ยาวๆไปเลยนะครับผม นี่นะครับ ตัวนี้ก็นะครับ ไซส์สวยเหมือนกันนะครับผม ไซส์ประมาณสองโลนิดๆนะครับผม วันนี้เราจะมาตามหาตัวไซส์ใหญ่นะ ลุงเขาบอกว่ามีไซส์ใหญ่ด้วยนะคิด อืมนะครับ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่านะครับเนาะนะครับ สวิงก็ไม่ได้เอามานะครับ เราไม่ตักนะครับ ลากขึ้นอย่างเดียวนะครับ สองโลกว่านะครับ ตัวนี้นะครับไซส์สวยๆอยู่นะครับ ขอนะคิดใช้นะครับผม อ่า จินุเบอร์สองของรับมือนะครับ ไว้ใจได้นะครับผม ไปแล้วครับ ลอกวิ่งยาวๆนะครับ ต่อเนื่องนะครับผม ออกสวยๆนะครับ หยุดแล้วครับผม นี่แน่นะครับผม ใครที่มานะครับผมก็มาได้นะครับผม ร้อยห้าสิบบาท เราก็จะลงกี่คันก็ได้นะครับ หกคัน เจ็ดคัน แปดคัน เก้าคัน สิบคัน เป็นคนนะ เขาคิดเป็นคนนะฮะ สมมติมาสองคนเขาก็เก็บร้อยคนละร้อยห้าสิบนะครับผมเนาะ นี่นะครับ แล้วก็ จูงน้องขึ้นมาเลยนะครับผม ไม่ต้องตักนะครับ ก็มีหลุดมั่งนะครับ <laughs> อ่าก็มีหลุดมั่งนะครับ ธรรมดานะ เพราะเราเราไม่ได้ตักนะครับเนาะ ปลาไซส์สองถึงสามโลนี่ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องตักครับ ลากอย่างเดียวนะครับผมเรามันสาย สายลากอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับยี่สกนะครับ มาเรื่อยๆ วันนี้มาตกยี่สกนะครับ เอาใจ เอฟ ซี นะครับ เอาอีกครับ วิ่งออกแล้วลอกดังอีกแล้วครับผม ไปอีกแล้วนี่นะครับ นี่นะครับ โอ้โห ลั่นออกสวยๆนะครับ
ไปแล้วนะครับ
จึ๊กเข้าให้นะครับผม เก็บแต้มมาเรื่อยๆนะครับ ปลาก็กิน ปลานะครับ กินช่วงช่วงเช้านี่กินห่างๆนะ ก็มากินจัดๆนี่คือช่วงบ่ายนะครับ นี่ครับตัวนี้สวยนะครับผมไซส์สวยนะครับผมเกือบสามนะตัวนี้ครับ
สองนะครับผมนี่นะครับผม
อืมนะครับปลายังมีนะครับบ่อเขาเปิดนานแล้วนะครับผมคราวนี้แรกก็ งงๆกับบ่อลุงนิดกับบ่อลุงหวานที่จริงเป็นเป็นบ่อเดียวกันนะครับผมเนาะ ก็ แกก็เปิดมานานนะครับ หลายปีแล้วครับปลาก็มีเรื่อยๆนะครับ
มันอาจไม่ซึ้งไม่หวานเหมือนตอนที่แรกเจอที่เธอเคยหวังเคยตั้งใจ
มาอีกแล้วนะครับ เรื่อยๆนะครับปลาของเรานะครับขึ้นเรื่อยๆนะนี่นะครับผม เยอะอย่างเดียวนะครับ ดึงขึ้นอย่างเดียวนะครับ ลากขึ้นอย่างเดียวครับผม เก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับก็ไซส์กำลัง ลาบอร่อยนะครับไซส์นี้เนาะ ลาบใครจะลาบใครจะทำปลาส้มนะครับไปอีกแล้วนะครับผม จี๊ดตรงนี้นะครับคิดชอบมากเลยมันร่มดีนะฮะผมเนาะไม่ร้อนเลยนะครับ ร่มทั้งวันเลยนะ สบายสบายเลยนะครับอยู่กลางร่มนะฮะไม่ไม่มีร้อนไม่มีแดดเลยนะครับผม แต่น้ำค่อนข้างลึกนะผมว่านะลึกลึกกว่าข้างนอกนะ ผมว่าถ้าเราตีข้างนอกนี่ อาจจะดึงดีกว่านี้เยอะนะฮะเพราะว่าน้ำเหมือนจะลึกนิดนึงนะครับแล้วก็มีเศษใบไม้นิดหน่อยนะครับ กินเรื่อยๆนะครับผม บ่อนี้นะครับผมใครที่อยากมาก็เตรียมตัวมานะครับผม เดี๋ยวนะคิดจะปักหมุดไว้ให้นะครับแล้วใครอยากจะ ได้หมุดก็ทักเข้ามาเลยนะครับได้หมุดเบอร์โทรลุงนะครับ แล้วก็พิกัดนะครับผมเนาะก็ มากันได้นะครับผม เป็นบ่ออีกหนึ่งบ่อครับที่น่าสนใจนะคือมาตามหาเอานะครับผมเนาะ ปลาอาจจะไม่ได้ชุมเหมือนที่เขามากันงวดก่อนๆแต่ว่ามันก็ยังมีตัวนะครับผมถ้าเหยื่อดีนะ ตียังไงก็ต้องกินนะครับผม กินมากกินน้อยก็ไปอีกแบบนึงนะครับผมก็กินเรื่อยๆนะครับนี่นะครับผม เก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับผมช่วงบ่ายแล้วนะครับผม ช่วงบ่ายแล้วนะครับ เราก็ ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆเลยนะครับโอ้โหนะครับนี่นะครับ วิ่งสับวิ่งสับเลยนะครับนี่ครับไปแล้วครับชึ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 บ ชึกเข้าให้นี่แน่นะครับผมกินเรื่อยๆนะครับเอามาอีกแล้วครับกันนี้อีกแล้ว เอาเข้าเข้าอีกแล้วครับผมเข้าอีกแล้วชึกเข้าให้นะครับผมนี่นะครับก็กินเก็บแต้มเรื่อยๆนะครับผม ก็พอได้นะครับผมสวยงามนะครับ นี่นะครับเราก็ลากขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ ใสสวยๆเลยนะครับนี่นะครับผม นี่นะครับ เห็นแล้วนะครับเก็บแต้มไปเรื่อยๆนะครับผมเนาะเพราะว่าปลามันก็กินไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ผลงานเดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวดูผลงานรวมนะครับผม เพราะว่าปลามันจะกินค่ำนะปลาค่อนข้างจะกินค่ำนะครับ นี่นะครับ มาอีกแล้วนะครับผม ครึบให้นะครับเหยื่อยังไม่แตกเลยนะครับนี่นะครับปั้นเหนียวนิดนึงนะฮะ <laughs> เออนะครับผมใครจะมาก็เตรียมตัวดีๆนะครับผมรถซาเล้งมีส่งนะครับ เข้ามานะครับมาก็มาเร็วๆหน่อยนะครับก็จะได้หมายดีหน่อยนะครับ หาหมายที่มีต้นไม้ต้นไม้เยอะนะครับ หาร่มหาเงาเอานะครับผมถ้าเรา ไม่ได้เตรียมเต็นท์เตรียมอะไรมาอะไรประมาณนี้นะครับผมเนาะ อีกแล้วนะครับผมยาวๆยาวๆไปเลยพรึบครับ ก็ทริปหน้าเดี๋ยวว่ากันใหม่นะครับว่าเราจะไปที่ไหนนะครับผมเนาะ เดี๋ยวก็จะมา ให้ดูว่า อ๋อรู้แล้วครับทริปหน้านี้นักคิดจะไปตกนครปฐมนะครับตกหลิวนะครับรอติดตามชมได้นะครับบ่อมังกรนะครับผมเนาะ ก็ทริปนี้ก็ พอหอมปากหอมคอนะครับผมสิบ กว่าแต้มนะครับผมหลุดไปอีกประมาณห้าตัวนะครับห้าตัวหกตัวเหมือนกันนะครับผมเนาะ มาดูผลงานของเราดีกว่านะครับผลงานรวมนะครับ นี่นะครับผลงานของเรานะครับผมทั้งหมดนะครับผม ก็ได้ทั้งหมด สิบสี่แต้มนะครับผม สิบสี่แต้มนะครับหลุดไปประมาณหก ห้า หกตัวนะครับผมเนาะ พอได้อยู่นะครับไซส์สองโลไม่มีสี่โลเลยนะสองโลกับสามโลประมาณนี้แหละครับเนาะเดี๋ยวเจอกันทริปหน้าครับ